สวัสดีครับผมโกโก้เชนาซาวจากจังหวัดเชนาครับวันนี้พามาฟังเพลงมันๆในรถ Honda Accord G10 y b r i d t e c คคันนี้ผมเลือกใช้ Power Amp 8 Channel ที่มี DSP ในตัวเพื่อง่ายในการปรับจูนครับตัวเล็กกระทัดรัดตัวเดียวเบสเสร็จ ขับลำโพงแท้งคันครับไม่เปลืองที่ไม่ต้องวุ่นวายในการเดินสายครับส่วนลำโพงผมเลือกใช้สามทางจากอิตาลี่ทวิตเตอริดเบือสาเอพิล,ล่าสานิ้วติดที่หูช้างบูเฟอร์หนิ้ว ติดที่ประตูสภาพเดิมๆแดมตามโสดเครื่องเสียงครับส่วนซับวูเฟอร์ใช้แอคทีฟซับวูเฟอร์ของออดิสันขนาด10นิ้วดอกเดียวติดไปท้ายรถครับเรามาฟังกันครับ I'm mm not -hmm.